มะเขือเทศสวยจังเลยดกหมดเลยอ่ะ เด็ดดีกว่าลองดูจังค่อยๆเด็ดเอา เลยฟักทองเลย นี่เด็ดเลย ตอนแรกมันยังไม่สุกเด็ดได้แค่ลูกเดียวเพราะว่าลูกเดียวสุกแล้ว ลูกด้วย สดเยอะจัง เลยอ่ะ แต่ทางอ่ะเนี่ย ทุกคนเราจะได้แค่นี้นะคะอีกลูกนึงอีกลูกนึง นี่ทุกคน จะได้แบบนี้เลยทุกคน นี่เราไปแอบเก็บของแม่แล้วนะคะทุกคนนี่ทุกคนมะเขือเทศ นี่เราก็กินอีกนะคะทุกคนจะไม่หมดนี่ นี่ทุกคน นี่ทุกคน